เพราะว่าเรามีเป้า PlayStation 5 ราคา 20,000 กว่าบาท ไม้ละ 5,000 นะทุกคน เทรดประมาณ 5 ไม้ครับ 3 2 1 โอ้โห win ครับทุกคน แต่ได้ราคาดีกว่าราคาเปิดนะ
ไม่ซื้อวันนี้ก็ต้องซื้ออยู่ดี เปิดไปดู
และสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรด สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย และทุกคนก็จะได้เงินทดลองจำนวน 10,000 ดอลลาร์ เอาไปทดลองเทรดกันก่อนได้เลย และที่สำคัญก็จะได้สิทธิ์เข้าห้องเรียนฟรี ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์สัปดาห์หนึ่ง25 รอบ ที่จะสอนมือใหม่ขั้นพื้นฐานไปจนถึงเทรดเป็นเทรดเก่ง
สำหรับวันนี้ผมจะมาแจกเทคนิคที่ผมเอาไว้ใช้เทรดหาเงินซื้อของกัน เป็นเทคนิคที่ง่ายและแม่นยำมือใหม่สามารถเอาไปเทรดตามได้เลยนะครับทุกคน พอดีว่ามีเป้าอยากจะได้ PlayStation 5 พอดีครับ ก็เลยให้มันเป็น challenge ของคลิปนี้เลย และเป็นเทคนิคใหม่ที่ยังไม่เคยทำลงไปในช่องด้วย ขออนุญาตแนะนำโบรกเกอร์ที่ผมใช้ก่อนนะ ตอนนี้ผมอยู่กับโบรกเกอร์ของ 8x ครับ อยู่ในเครือของ IQ Option เหมือนกัน ตอนนี้ทาง 8x มีทั้งสัญญาณเทรด 1 นาทีฟรีให้ใช้แล้วก็คอร์สเรียนที่เราจะไม่ต้องเสียตังค์สักบาทในการเข้าครับ ทุกคนสามารถจะกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะ เริ่มจากการตั้งกราฟ แล้วก็ตั้งเครื่องมือกันก่อนทุกคนอันดับแรกถ้าเกิดว่าเราเปิดคู่เงินมา มันจะเป็นหน้ากราฟแบบนี้ใช่ไหม ให้เรามากดไปที่ตั้งค่าครับ แล้วเลือกเป็นแท่งเทียน จากนั้นเราก็กดไปที่ time frame 1 นาที เพราะว่าวันนี้เราจะเทรดกันในช่วงเวลา 1 นาที คาดการณ์ว่าแท่ง 1 นาทีถัดไปจะเป็นในทิศทางขึ้นหรือลง ในท่อนถัดไปมาตั้งค่าเครื่องมือกัน พอเราเข้าใจในเรื่องของ binary option แล้วมากดไปที่ indicator นะ บรรทัดที่ 4 ครับทุกคน แล้วก็เลือกเป็น MACD MACD ของเราตัวนี้ก็ให้ทุกคนมาตั้งไปที่เลข 5 ครับ ตัวที่ 2 ก็ใช้ 10 ตัวที่ 3 ใช้ 5 นะทุกคน เทคนิคการใช้ MACD เราจะดูไปที่เส้นที่มีการตัดกันครับ อันนี้คือเงื่อนไขแรก สมมุติว่าเราต้องการจะกดซื้อลงใช่ไหม MACD ต้องมีการตัดกันผ่านเส้นแบบนี้ เราถึงจะหาจังหวะกดซื้อลงได้ แต่แค่เทคนิคนี้ยังไม่พอนะครับทุกคน เราจะต้องเพิ่มในเรื่องของเส้นแบ่งค่าเฉลี่ยไปด้วย วันนี้มาโฟกัสกับ moving leverage หรือว่าเส้นแบ่งค่าเฉลี่ยกันถ้าเป็นภาษาไทยนะ ให้ทุกคนไปตั้งค่าเป็น 12 ครับ และเปลี่ยนจาก SMA เป็น EMA แล้วก็เลือกเป็นสีที่เราชอบนะ เปิดใช้งานครับ เราก็จะได้เส้นแบ่งค่าเฉลี่ยตัวนี้มา วิธีการใช้เส้นแบ่งค่าเฉลี่ยนะทุกคน ถ้าเกิดว่ากราฟวิ่งเหนือเส้น EMA 12 ของเราให้เราหาจังหวะกดซื้อขึ้นอย่างเดียวเท่านั้น กลับกันถ้าวิ่งใต้เส้น EMA 12 หรือว่าเส้นสีฟ้าตัวนี้ให้เราหาจังหวะกดซื้อลงอย่างเดียวเท่านั้น นี่คือเงื่อนไขนะ ถ้าเกิดจะเอา2เงื่อนไขนี้มาประกอบกัน กราฟต้องวิ่งเหนือเส้น EMA 12 และมีการตัดผ่านของเส้นทั้ง2เส้นแบบนี้ไปดูอีกเงื่อนไขหนึ่งที่เราจะต้องใช้ในการเทรดด้วย และก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่จำเป็นจะต้องเฝ้าจอหรือว่าเปิดหน้าจอหลาย ๆ หน้าจอเพื่อเฝ้าดูเส้นครับ วันนี้มารู้จักกับสัญญาณเทรด 8x ที่ตอนนี้เปิดให้ใช้ฟรีนะทุกคน วันนี้ใครยังไม่มีให้กดทักหาแอดมินใน ลิงก์ใต้คำอธิบายของคลิปนี้ครับ ในนั้นก็จะมีแอดมินคอย support ในเรื่องการขอสัญญาณเทรดตัวนี้ฟรีๆนะ แค่ทุกคนมีพอร์ต 8x เป็นของตัวเอง แล้วก็มีเงินในพอร์ต 1,500 ก็สามารถใช้สัญญาณฟรีตัวนี้ได้แล้ว นี่คือสัญญาณฟรีที่ผมพูดถึงครับ วิธีการใช้งานของสัญญาณเทรดตัวนี้ก็โฟกัสไปที่คู่เงินที่ตรงกับหน้าสัญญาณก่อนอย่างตอนนี้มีคู่เงิน EG เราก็จะเปิดคู่เงิน EG มา วันนี้จะเป็นวันของตลาดโลก ก็คือเราเทรดกราฟของตลาดโลกกัน ให้เราโฟกัสไปที่คู่เงินที่ไม่มีคำว่า OTC กำกับครับ เลือกมาที่ดิจิตอลนะ และเลือกมาที่คู่เงินคู่แรกอย่าง EG ก็จะเกิดแท่งมาแบบนี้ที่ตรงกับหน้าสัญญาณนะ วิธีการกดเข้าตามสัญญาณคร่าวๆก็คือกดที่ 2 วินาทีสุดท้าย ถ้าเราจะเล่นแท่งเปิดครับ ในคู่เงินที่มีสัญญาณเกิดขึ้นนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะเดินเงินที่ไม้ละ 5,000 นะทุกคน เทรดประมาณ 5 ไม้ครับ เพราะว่าเรามีเป้า PlayStation 5 ราคา 20,000 กว่าบาท ผมอยากได้ตัวโปร ตอนนี้เดี๋ยวเรารอเข้าเทคนิคนะทุกคน อย่างตอนนี้มีคู่เงินที่มีสัญญาณเกิดขึ้นคือคู่เงิน GU ตอนนี้มีการตัดผ่านกันของเส้น MACD แล้ว แต่ว่ายังไม่วิ่งใต้เส้น EMA 12 ครับ ไม้นี้มันจะยังไม่เข้าเงื่อนไข เราจะรอคัดกรองกราฟนะ เราต้องรอแท่ง confirm เพื่อดูว่ามันตัดกันจริงๆไหม ใช้เส้น EMA 12 บวกกับ MACD ตั้งค่าไปที่ 50 แล้วก็ 5 นะ ตอนนี้มี EG ที่น่าสนใจ มีการตัดกันของ MACD แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะรอกดซื้อลงในคู่เงินของ EJ EG ในไม้นี้เลย เดี๋ยวเราจะตั้งเวลาเป็น 1 นาทีถัดไปครับ เราจะกดตอน 2 วินาทีสุดท้าย หรือว่าจะเป็นตัวเลข 31 ที่หน้าจอของโบรกเกอร์รอกดซื้อลงนะไปครับ ตอนนี้กราฟได้ลงมาแล้วนะทุกคน พอเรากดซื้อตามสัญญาณในคู่เงินของ EG แล้วก็จะได้แท่งเปิดพอดีเป๊ะครับ และตอนนี้วิ่งถูกทางแล้วด้วย ถ้าวิ่งถูกทางตัวเลขกำไรของเราจะขึ้น วันนี้เราจะกดเทรดสัก 5-6 ไม้ประมาณนี้ ตอนนี้มาแล้วครับ 5 4 3 2 1 มาแล้วครับไม้แรกทุกคน ไปกันต่อนะ เดี๋ยวเราเช็คกันนะทุกคน ตอนนี้มี EU เกิดขึ้น เดี๋ยวเราจะรอกดซื้อขึ้นตอน 2 วินาทีสุดท้ายกันครับแต่ต้องเล็งดีๆก่อน ถ้าเกิดว่ามีการย่อมาของกราฟแบบนี้ปิดใต้เส้น 12 แบบนี้ยังไม่ชัดนะไปครับ จัดกันแล้ว โอ้โห มาแน่ลูก ขึ้นไปลูก ไม้ที่ 2 ของเราในคู่เงิน EU ครับอันดับแรกต้องตั้งเป้าก่อนเลยว่าอยากได้กี่ไม้ในช่วงเวลานี้เป้าอยู่ที่ประมาณ 5-6 ไม้ครับ ถ้าเข้าเงื่อนไขเราออกเลยแล้วผมจะเดินเงินอย่างสม่ำเสมอนะทุกคน หรือไม่ overtrade ครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ห้าม overtrade เด็ดขาด เพราะว่าตลาดนี้ยังไงก็ยังเป็นตลาดที่เสี่ยงอยู่ดี แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีความรู้ประกอบ
Here I come. Oh, here I come.
ไปด้วยอ่ะทุกคนมันจะยิ่งทำให้ความเสี่ยงของเราลดลงครับนะ win ไปอีกหนึ่งไม้ในคู่เงินของ EU เหลืออีก 3 กัน ระหว่างรอสัญญาณนะทุกคนพามาดูห้องเทคนิคลับที่เล่าให้ฟังก่อนเลยว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็จะมีโค้ช6คนครับที่วนกันมาสอนสัปดาห์หนึ่ง20 รอบ ผมก็จะเป็นหนึ่งในโค้ชที่วนไปสอนด้วย และสำหรับใครที่อยากเข้ามาดูกลุ่มแบบนี้อยากมาดู community ดีๆแบบนี้ลิงก์ใต้โปรไฟล์ลิงก์ใต้คำอธิบายของคลิปนี้ หรือว่าจะสแกนหน้าไลน์ก็ได้ ตอนนี้เดี๋ยวรอสัญญาณตัวถัดไปกันสัญญาณเกิดขึ้นแล้วนะแล้วก็ MACD ทำการตัดลงเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะหาจังหวะกดลงเลย ดูไปที่หน้าสัญญาณก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าวันนี้ใครมีสัญญาณแล้วกดที่ 2 วิสุดท้ายครับแต่ถ้าเราจะดูที่หน้าโบรกแบบนี้ให้รอตัวเลข 31 หรือ 32 นะ มันจะเท่ากับ 1 วิหรือ 2 วิที่หน้าจอของสัญญาณพอดีครับ สัญญาณเป็น real time นะ 5 4 3 2 ไปครับ วิ่งใต้เส้น EMA 12 ของเราบวกกับ MACD มีการตัดลงด้วย ในเงื่อนไขหรือว่าเทคนิคนี้ผมจะพูดเสมอนะทุกคน ไม่มีอะไร 100% ครับ ทุกเทคนิคดีหมดขึ้นอยู่กับช่วงเวลาอย่างเดียวเท่านั้น แค่เทรดตามสัญญาณอย่างเดียวจริงๆแล้วไม่ต้องประกอบเงื่อนไข ท้ายแล้วไม้ win ยังไงก็คือไม้ win ครับ เพราะว่าลูกศรอัด indicator ประกอบออกมาเป็นสัญญาณแล้วนะทุกคน ไปครับ ตอนนี้วิ่งถูกทางแล้ว สวย 10 วิครับ 5 4 3 2 1 win ครับทุกคน มาแล้วครับไม้ที่ 3 วันนี้ยังไม่ทบเลยนะ <laughs> วันนี้ยังไม่มีไม้ทบเลยครับ ไม้ละ 5,000 ของเราวันนี้ไปกันต่ออีก 2 ไม้ครับ เราต้องการอีกแค่ 2 ไม้เท่านั้น ตอนนี้เราเก็บมาแล้ว 3 นะ เสร็จแล้วไปซื้อเกมกัน เพราะว่าเห็นเพื่อนเล่นนะทุกคนก็เลยอยากเล่นบ้างครับตอนนี้ AU ไม่ win ครับ เดี๋ยวเราจะหาจังหวะกดซื้อขึ้นเลยนะไปครับในคู่เงิน AU เฮ้ยโอ้โหแต่ว่ามันก็ตัดเงินมาสักพักแล้วนะ แต่เราต้องออกครับ ผมมองว่ายังมี volume ขาขึ้นได้ เดี๋ยวเราต้องรอทบด้วยนะทุกคน โอ้ทบไม้แรกเฉยยังไง 7 6 5 ขึ้นไปแล้ว 4 3 2 1 ไปครับ กด follow ขึ้นไปแล้วนะตอนแรกว่าจะไม่ทบ เราเข้าไปที่คู่เงินของ AU ในไม้ 2 นะครับ ก็คือเราจะโดนไม่เยอะอยู่แล้ว ถ้าเกิด loss เกิดขึ้นนะ แต่ถ้าเราไม่ชนะไม้นี้ เราอาจจะต้องแก้ไม้กันด้วยนะลุ้นครับคู่เงิน AU ตื่นเต้นมาก <laughs> อยากได้เกมจะ 7 6 5 4 3 2 1 ยังอยู่ครับทุกคน ไปกันต่ออีกหนึ่งไม้เท่านั้น ตอนนี้มีน่าจะ EJ เข้าครับโหตัดกันอย่างสวยงาม รอขึ้นแท่งเขียวอย่างเดียวนะทุกคน ตอนนี้มีการตัดกันของ MACD แล้วครับ เดี๋ยวเรารอให้มันกราฟมันดีดขึ้นมารับเราแล้วเราค่อยกดซื้อลงนะ แต่ถ้ามันไม่มารับในช่วงเวลานี้เราปล่อยเลย อ่ะอย่างนี้ไปครับ กราฟเด้งมารับเรานะ ในช่วงเวลา 30 วิครับ ดีมีการตัดกันแล้วเดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวทบไว้ด้วยนะทุกคน ถ้าเกิด worst case มันไม่ win เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมทบครับ ตั้ง1นาทีรอไว้แล้ว 4 3 2 1 โอ้โห win ครับทุกคน ได้ราคาดีกว่าราคาเปิดนะ ไม้นี้ ปิด job เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้มีทบไม้2อยู่แค่1ไม้เท่านั้นเอง 1 2 3 4 5 โอ้โห มีทบไม้2แค่ไม้เดียวเท่านั้น แต่ว่าเป็นเทคนิคที่แม่นยำมากครับ ผมลอง 5 ไม้ให้แบบดูในคลิปเลย ใช้เวลาไปทั้งหมด ตอนนี้น่าจะประมาณจริงๆ แล้วก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะทุกคน ตอนนี้ปิดกำไรไปที่อันนี้อีก 3,000 20,000 ครับทุกคน 20,000 หน่อยๆ ก็ถือว่าเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคลิป challenge เทรดซื้อ PlayStation นะ ใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ 20 เกือบ 30 นาทีครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะ แล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหาอยากมีคำถามอยากเรียนรู้เพิ่มเติม ผมแนะนำนะ เข้าห้องครับ ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือจะสแกนหน้าไลน์ในนั้นจะมีแอดมินคอย support ตลอดเวลาจะได้เจอกับผมในห้องเทคนิคลับด้วยจะได้เจอกับผมแบบ real time ด้วยใครเอาไปลองใช้แล้วใช้ได้ดีเอามาบอกต่อเพื่อนๆด้วยขอบคุณมากนะทุกคนที่ดูคลิปนี้ยันจบแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อเพลงกันครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากบ๊ายบายแล้วเดี๋ยวเจอกันขอสัก100ไลค์นะทุกคน
เกมด้วย
แปดหก
18,690
อ๋อ 18,690แล้วช่วงโปรมันคือเท่าไหร่ครับ ไม่ซื้อวันนี้ก็ต้องซื้ออยู่ดี
เปิดไปดู